นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ลำเพลินวงศกร ถูกเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์เพลง กุหลาบแดง ต้นฉบับของ ดาวบ้านดอน หลังจากที่เขานำเพลงดังกล่าวไปร้องแสดงในงานต่างๆ โดยทางต้นสังกัดเจ้าของลิขสิทธิ์ได้ออกหนังสือแจ้งเตือน ให้ดำเนินการชำระค่าลิขสิทธิ์ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ลำเพลินวงศกร ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบและยินดีที่จะปฏิบัติตามกฎหมายทุกประการ โดยกล่าวว่ากุหลาบแดงเป็นเพลงที่ร้องสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้อีกแล้วนะครับ หากจะร้องต้องซื้อลิขสิทธิ์ ให้ถูกต้องตามกฎหมายเด้อพี่น้องศิลปินเฮาทำตามกฎหมายเด้อด้วยความปรารถนาดี ส่วนตัวผมเคารพและนับถือในผลงานพ่อดาวอยู่แล้ว ครับผมยินดีและเคารพตามกติกาครับผมและยิ่งถ้าได้รู้ว่าเงินลิขสิทธิ์นี้ถึงมือครอบครัวพ่อโดย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ยิ่งดีใจและยินดีครับ นอกจากนี้ลำเพลินยังได้โพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียเพื่อแจ้งให้เพื่อนพี่น้องศิลปินได้รับทราบถึงกรณีดังกล่าว เพื่อให้ทุกคนได้ระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎหมายลิขสิทธิ์อย่างถูกต้อง